เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามาดูเครื่องปลูก ที่เราจะเตรียมไว้นะฮะ มาดูกันแก้ไขช็อตนี้ จะว่ารากเน่าก็ไม่ใช่นะ จะ แต่ตัดสดเนี่ยไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะฮะไม่เกี่ยวอะไรกับการตัดสด ดังนั้นมันน่าจะเป็นลักษณะการเปลี่ยนเครื่องปลูกให้ถูกโฉลก ให้รากเดินดี เมื่อเราได้โจทย์แล้วทำยังไงจะให้รากเดินดี งั้นวัสดุปลูกต้องอุ้มน้ำต้องโปร่ง งั้นเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยถ่าน นะครับ เอามาลองก้น เนาะ หินภูเขาไฟ ช่วยความโปร่งได้แน่ มะพร้าวขุยมะพร้าวฮะอันนี้ขุยมะพร้าว ช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำนะฮะอุ้มน้ำความชื้น กากมะพร้าวสับก็ คล้ายๆกันแค่มันมีเพิ่มความหยาบเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ที่เรียกว่าจะไม่ใส่แต่มาดูระบบรากแล้วดี ใบหมากก้ามปูดีกว่า เพราะอย่างที่บอกเวลาพี่เรเจอไม้ที่มีปัญหารากเน่าเนี่ยจะไม่ค่อยใส่อินทรีย์วัตถุพวก ใบก้ามปูหมักหรือแม้กระทั่งปุ๋ยหมักนี่ไม่เอาเลยนะฮะปุ๋ยหมักไม่เอาเลยแต่สำหรับใครที่ใช้แล้วได้ผลดีไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเพราะของพวกเนี้ย มันอยู่ที่เทคนิคใครใครใช้แล้วถูกโฉลกทำไปนะฮะแต่ว่าแค่ความน่าจะเป็นของพี่เลก็คือ ในเมื่อรากคุณยังเน่าอยู่ไม่ควรจะเอาอะไรที่เป็นจุลินทรีย์หรือพวกหมักพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยโน่นนี่นั่นเนี่ยไปใส่ นี่แหละมันก็เลยเป็นความคิดของตัวเอง ไม่รู้ต้นไม้จะเห็นด้วยไหมไม่รู้นะฮะลองดูแต่พอทำแล้วมันได้ผลดีก็เลยมาเล่าต่อบอกต่อนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องของไซส์ขนาดกระถาง แน่นอนครับกระถางกับต้นไม้จะต้อง balance กันจะต้องสมดุลกันไม้เล็กกระถางต้องเล็ก เพราะอะไร เหตุผลคือ ในเมื่อ การหากินในระบบ รากของเขายังเล็กยังสั้นอยู่ ถ้าเกิดกรณีที่เขาไปอยู่ในกระถางใหญ่เนี่ยกระถางใหญ่ปัญหาของเขาคือเวลาใส่ความชื้น เวลาใส่อาหารใส่ปุ๋ยโน่นนี่นั่นอันนี้คิดถึงเวลาคุณกินข้าวถ้าคุณหิวข้าวประมาณนี้ แล้วคุณจานเบิ่มเริ่มเนาะเป็นกะละมังเลย ข้าวกับข้าวเต็มเลยคุณกินไม่หมดปัญหาคือ มันเหลือไงครับ ไอ้ของที่เหลือหนึ่งแหละมันก็เสีย โอกาสเสียประโยชน์ในการใช้เพราะมันเหลือ 2ไอการที่เหลือมันกลับมาสร้างปัญหาให้อีกเช่น เน่าความชื้นสูง เนี่ย ดังนั้นไม้เล็กๆถ้าความชื้นสูงหรืออาหารเยอะเกินไปแทนที่จะเป็นประโยชน์มันกลับทำให้เป็นปัญหาดังนั้นไซส์กระถางจึง เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำกับในเรื่องของ การเจริญเติบโตของพืชนะครับ โอเคไหม ต้นเล็กกระถางไซส์เล็กนะครับแล้วการเปลี่ยนเบอร์กระถางควรเปลี่ยนเบอร์ที่เป็น step เช่น อันนี้กี่นิ้วอะ ไม่4ก็5นะครับไม่4ก็5งั้นตีเป็น5นิ้วถ้า5นิ้วต่อไปพี่เรจะขยับเป็น จริงๆกระถางมันเป็นเลขคู่นะ ส่วนใหญ่อ๋อ5นิ้วจริงด้วยเนี่ย5นิ้ว ถ้าโตกว่านี้ขึ้นมาพี่เรก็จะขยับเป็น7เพิ่มทีละ2เบอร์ก็ได้เพราะว่าไซส์กระถางเนี่ยมัน ไม่ได้แบบแตกต่างกัน ห่างกันมากเลยบางทีไอ้ห่างกันนิ้ว1 2นิ้วเนี่ยบางที มันเป็น step ของมันเอาเป็นว่าพี่เรจะคั่นด้วย2อันนี้สุดใครสุดมันเนาะจาก5เดี๋ยวเป็น7หรือว่าเผื่อ5 5เป็น8ยังได้เลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดจาก5มาเป็น12เนี่ยไม่ใช่แล้ว นะฮะ เว้นแต่ไม้ถูกเลี้ยงจนแบบใหญ่จน ระบบรากมันคับกระถางเลยอย่างนั้นอ่ะคุณก็ดูให้มันพอเหมาะเลยเนี่ย ยกตัวอย่างก็ได้นี่ไง ไซส์นี้ก็น่าจะประมาณ10เนาะเนี่ย สำหรับพี่เลมองว่ามันยังใหญ่ไปด้วยซ้ำอ่ะ เนี่ย จากนี่มานี่ พี่เลก็เอาแค่ครึ่งหนึ่ง ค่อยๆเพิ่ม step นะครับนี่คือหลักการลองเอาไปใช้ดู เป็นไงครับดูคลิปพี่เลไปก็เพลินไปใช่ไหมเฮ้ยพี่เลจบเกษตรมาเหรออ๋อเปล่าครับพี่เลจบบัญชี <laughs> พี่เลจบบัญชีอ้าวแล้วทำไมพี่เลรู้อ๋อก็ดูคลิปครับ ดู ใน YouTube นี่แหละครับเหมือนที่ เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี่แหละแต่แค่ว่าเราเลือกไง เราเลือกดูสวนเราเลือกดู เจ้าของคลิป นะครับเราก็เลือกดู แล้วเอาเหตุและผล เอาความรู้ที่เขาให้มาเนี่ยมาแมทกับสิ่งที่เราเจอถ้ามันคลิกมันใช่เราก็ yes เราก็ เอามาทำพอทำเกิดทักษะแล้วก็เอามาประยุกต์เป็นของตัวเองเป็นสูตรของตัวเอง แล้วก็เอามาเล่าเพื่อนๆนี่แหละครับเพื่อนๆก็ทำได้นะครับทำได้ ไม่สงวนสิทธิ์อะไร แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์เติมเน็ต เสียค่าชั่วโมงเน็ตมาดูคลิป YouTube พี่เล โดยเฉพาะแม่ลุงน่าจะดูพี่เลทุกคลิป <laughs> ทุกคลิปจะต้องแซวแม่ลุง แม่ลุงชอบดูเจเลบอกเจเลคุยเก่ง ระหว่างรอพี่เลก็ใช้ ตะข่ายนะครับ เสริมก้นนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้วัสดุปลูกมันร่วง นะโอเค ต่อไปใช้ถ่านนะครับ ถ่านมีเรื่องของคาร์บอน เขาน่าจะช่วยดูดซับความชื้นด้วย แล้วก็ไม่รู้แหละมันอาจจะมีอาหารหรือแร่ธาตุอะไรบางอย่างที่ไม้มันชอบนะฮะ ซากพืชซากสัตว์ แข็งอ่ะ งั้นก็ โอเค ประมาณนี้ เครื่องปลูกอันนี้พี่เลเอาไปหมุนเวียนใช้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอาจจะไปพึ่งแดด นะครับพึ่งแดด ให้เขา อะไรอะ ฆ่าเชื้อราเชื้ออะไรบางอย่างที่เราก็ไม่เห็นแล้วเนาะเอา ความร้อนของแดดมาช่วยนะครับ ส่วนไหนที่ร่วงแล้วก็เอาผสมกับเครื่องปลูกไป ต้องระวังนิ้วด้วยนะครับ ถ้า ไม่มีประกันก็ต้องทำประกันไว้ด้วยนะครับประกันนิ้ว <laughs> ประกันนิ้วเมื่อได้ที่รองก้นนะครับก็ ใช้หินภูเขาไฟ โอ้ จริงๆพี่เลน่าจะเอาเบอร์ใหญ่มาสักหน่อย ไม่เป็นไร หินภูเขาไฟ ขนาดมีที่รองนะฮะก็ยังร่วงอยู่ หินภูเขาไฟแล้วก็ ใช้อะไรอีก มะพร้าวสับนะครับรองก้น รองก้นพี่เลก็จะประมาณนี้ ทีนี้เมื่อกี้ที่พี่เลไปได้เสริมมา ที่เรียกว่าจะไม่ใช้ เห็นไหม คืออะไรที่เราวางแผนไว้มันถูกปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เพราะอะไรเพราะเบื้องต้นเมื่อกี้พี่เลคิดว่ารากน่าจะเน่าแบบไม่ดีแหละอะไรเงี้ยพอเรามาดูอาการเฮ้ยมันไม่เท่าไหร่ ดังนั้นส่วนที่พี่เลเสริมมาอ่ะจริงๆเพอร์ไลท์ก็ไม่เกี่ยวกับเน่าไม่เน่าหรอกฮะ แต่ด้วยความเห็น ที่ว่ารากมันเดินไม่ดีเครื่องปลูกไม่โปร่งอ่ะก็จัดเพอร์ไลท์ให้นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะทีนี้ก็ไปเอาไอ้นี่มา ใบก้ามปูหมักเนี่ย จบก็เอามาคลุกเคล้ากันนะฮะมีมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์แล้วก็ อะไรใบก้ามปู เนี่ยฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อีกตัวหนึ่งที่แรกว่าจะไม่ใส่ใส่ได้นะครับแต่ไม่ต้องเยอะก็คือ ออสโมโคสเพราะปกติไม้อ่อนเนี่ยพี่เลจะไม่ค่อยใส่หรอกครับแต่ ก็ไม่เยอะไงแค่เนี้ย7 เมตร8 เมตร ที่เหลือเอาพักไว้ก่อน เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ฉีดพ่น น้ำส้มควันไม้ไตรโคโดมาที่ผสมน้ำในฟอกกี้ อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำ มันดีมากเลยเพื่อนๆดีโคตรๆ หัวปั๊มแบบเบามาก นะครับแล้วก็ปรับแบบ นี่ ไม่รู้สั่งเพจไหนเดี๋ยวจะลองดูแล้วขึ้นภาพให้นะฮะเอาจริง ซื้อมาจากห้าง ทั้งสีขาวทั้งสีเขียวส้มๆเลมอนเนี่ย แล้วไม่ได้ซื้อครั้งเดียวเลยนะ ซื้อรอบแรกก็ไปซื้ออีกก็มีปัญหาเรื่องหัวใช้ได้สักพักเอา หัวตันมั่ง คันโยกเสียมั่ง แล้วก็ ไอตัวปั๊มอ่ะ มันหนักมันดูฝืด แต่พอได้สีส้มมาไปเอฟมาเนี่ยเอฟปลายทางด้วย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ140 บาทไหมเนี่ย หรือ139ประมาณเนี้ยเก็บปลายทาง โอ้ยมันดีดีมากเลย เพื่อนๆลองไปเอฟดูนะ เดี๋ยวขึ้น ไอ้นี่ให้ ขึ้นเพจให้นะครับ ปกติส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นพี่เลทำคลิปปลูกต้นไม้เนี่ยพี่เลก็จะมีเรื่องของ Stargen G นะฮะรองก้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ Osmocote ใส่ไปแต่ด้วยความที่ไม้เล็กแล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการเลี้ยงดูแบบนี้พี่เลก็ยังไม่ใส่ Stargen G นะ เอาจริงอะ <laughs> พยายามแตะต้องมันให้น้อยที่สุดเลยแต่ส่วนที่ใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ที่พี่เลใส่ Stargen G คือไม้ที่จะเลี้ยงแล้วหมายความว่าไม้ที่ปลูกที่เพาะแล้วต้องอยู่ในกระถางอาจจะเกิน5 เดือนหรือปีหนึ่งคือให้มันใหญ่อย่างเงี้ยระยะเวลาในการอยู่ ในกระถางมันยาวก็เลยต้องใส่ Stargen G แต่เนี้ย ต้นเท่าขี้แมวเนี่ยครับ <laughs> แนวโน้มก็คือเดี๋ยวต้องรื้อต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยพี่เรก็ อ่ะตีให้สัก2เดือน2เดือน3เดือนเนี่ยก็เลยไม่ใส่สตาร์เกิลจี เนาะด้วยความที่มันเป็นเคมีไม่อยากใช้บ่อยนะครับ แทแดมแทมแทมได้แล้วพอแล้ว20นาทีแล้วมั้ง ระหว่างคุยไปโม้ไปเนี่ย นะครับ วิธีการก็วางในตำแหน่งจุดกึ่งกลางกระถางแล้วก็ ค่อยๆโรยเครื่องปลูกลงไป นะครับ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสอย่างบอบบาง เพราะมันแพงเหลือเกิน ไซส์นี้เขาน่าจะขายกันกี่พันเข้าไปครับเนี่ย 1,500 ไหม 2,000 ไหม ก็เป็นได้ครับอยู่ที่เจ้าของเพจ อยู่ที่ ไลน์ นะครับอยู่ที่ความพอใจ ของผู้ซื้อผู้ขายซึ่งสคบก็ไม่น่าจะไปกำหนดอะไรได้ ราคากลางก็ไม่มี อะไรอีกอะ ไม่มีเหตุผลครับ <laughs> ไม้ด่างไม้ประดับมันไม่มีเหตุผลครับมันอารมณ์ล้วนๆเลย มันบอกไม่ได้ ว่าใบกลางแบบนี้ ยาวเท่านี้จะต้องราคาเท่านี้ไม่เลยครับไม่มีเลย และห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยไอ้ที่ไปเอฟมาแล้วก็มาโพสต์ลงว่าเพลงไหมอย่างเงี้ย คือ ที่ไม่อยากให้โพสต์เพราะว่าถ้ามีคนบอกว่าแพงคุณจะรู้สึกยังไง <laughs> หรือบางคน บอกว่าโอ้ยสวนนี้ขายราคาเท่านี้ ไปโง่ซื้อทำไม ราคาขนาดนั้นโอ้โหเป็นยังไงครับ มันก็เสียความรู้สึกเนาะเอาเป็นว่าถูกใจไม่มีแพงแค่นี้เอง ถูกใจไม่มีแพงนะครับและที่สำคัญไม้ด่างที่คุณเห็น เอกลักษณ์มันมีต้นเดียวในโลกลายแบบนี้เส้นแบบนี้มันมีต้นเดียวในโลกครับมันโคลนนิ่งมันก๊อปปี้ ลายหรือบาร์โค้ดมาไม่ได้ แล้วมันเป็นเรื่องของโอกาสวันนี้ถ้าคุณเห็นเช่นผมยกตัวอย่างเลยต้นเนี้ยผมขายสมมุติผมขาย 5,000 5,000 คุณก็หน้ามืดตามัวหรือไปถูกหวยมาอะไรก็ไม่รู้คุณเอฟไป คุณจะได้สิ่งนี้ นะคุณจะได้สิ่งนี้อยู่ที่บ้าน ทางตรงกันข้ามถ้าคุณเห็น 5,000 คุณบอกว่าเฮ้ยเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนไม่อยากได้หรอกไม่อยากได้ก่อน อ้าววันดีคืนดีคุณเปลี่ยนใจ คุณอาจจะไปถูกหวยอีกก็ได้ ย้อนกลับมา พี่คะ ตัวนี้ยังอยู่ไหมพี่บอกอ๋อขายไปแล้วครับ เนี่ย มีเงินก็ซื้อไม่ได้ สิ่งนี้เขาเรียกว่าโอกาสนะครับโอกาสก็เหมือน ก็เหมือนไอติมมั้งฮะ ที่ไม่รีบกินเดี๋ยวมันก็ละลายอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของจังหวะของโอกาสเรื่องของ แต่ละบุคคล เนาะดังนั้นไม้ด่างมันไม่มีเหตุผลครับ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ เว้นแต่เรื่องการหลอกลวงอันนั้นผิดกฎหมายอยู่แล้วครับฟ้องร้องกันได้ หลอกลวง การเจตนาให้เป็นอีกอย่างหนึ่งโดยความตั้งใจหรือการวางแผนนะครับ การวางแผนการหลอกลวงเนาะอันนั้น ถ้าไปโดนหลอกมาโอเคครับก็ฟ้องร้องไป แต่ถ้าเกิดเรื่องของราคาซื้อถูกซื้อแพงความพอใจล้วนๆเลยครับเนาะโอเค สวยงามจบแล้ว ฟังพี่เลเมาส์จนเพลินใช่ไหมฮะสวยงามตามท้องเรื่องเลย ใครจะซื้อพี่เลตัวนี้ยังไม่ขายนะครับ ยังไม่ขาย แต่เงินมาผ้าหลุด <laughs> โถ่เอ้ยคิดว่าแน่ใช่ไหมพี่เลโถ่เอ้ยคิดว่าแน่ เนี่ยฟอกกี้นี้มันดีอย่างนี้ ดีมากเลย ก็ ชโลมน้ำ สักหน่อยนะครับ เราก็เอาไปไว้ในที่ร่มลำไรก่อนนะครับอย่าเพิ่ง <coughs> ออกแดด 100% ทั้งที่ไม้พวกนี้เขาทนแดดได้แต่การทนแดดของเขามันก็ต้องอยู่ในสภาวะที่ร่างกายเขาพร้อมแล้ว นะครับสมบูรณ์แล้ว ไม่ใช่ว่าเฮ้ยบอนเป็นไม้แดดลุยเลยไม่ใช่ อยู่ที่นิสัยอยู่ที่ สุขภาพของแต่ละต้นแต่ถ้าแนะนำก็คือ จานรอง แล้วก็ใส่น้ำเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยได้ครับแล้วไปไว้ที่ร่มลำไรหรือให้แดดช่วงเช้าได้แดดที่ต้นไม้ชอบคือช่วง6โมงเช้าเนาะแสงแดดลำไรถึง9โมงไม่เกินนั้น ถ้าเกินนั้นเกิดอะไรขึ้นหนึ่งอ่ะแสงมันแรงนะฮะแสงแรง การกินหรือการให้ปุ๋ยเนี่ย หนึ่งแหละมันอาจจะถูกละลายไปจากดินฟ้าอากาศลมแสงแดดที่มันระเหย นะครับแล้วก็ ไม้ยังไม่กินอะไรช่วงนั้นแต่ลักษณะการกินของ ต้นไม้เนี่ยก็คือใบนะครับใบยิ่งโดยเฉพาะด้านหลังใบเนี่ย ปากเขาอยู่บริเวณนี้ ดังนั้นเวลาคุณฉีดฮอร์โมนหรือฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยแนะนำให้ฉีดหลังใบนะจ๊ะนะจ๊ะและถ้าเป็นไปได้คุณควรมีพวกนี้ สารจับใบ เพราะไม่งั้นถ้าคุณฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยทางใบแล้วไม่มีสารจับใบ101เนี่ย 100% เนี่ยมันจะกินได้ประมาณ 2-3% มันน้อยเท่ากับว่าคุณฉีดปุ๋ยทิ้ง พี่เลถ้าไม่มีสารจับใบทำไงดีใช้ซันไลท์ครับปริมาณพอเหมาะหยดไปให้มัน อย่างน้อยให้ ฟองหรือว่า สารที่อยู่ในซันไลท์น้ำยาล้างจานเนี่ยมันไปเคลือบที่ใบต้นไม้แล้วมันก็จะกินปุ๋ยโอเคขอบคุณมากๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตาม นะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเล่นต้นไม้ให้มีสติอยากเม้นอะไรในคลิปเม้นเลย บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ